หน้าผู้ใดล่ะ คำว่าแข็งเติบ เห็นแล้วว่าเฮ้ย บักเก่าว่ะ พี่ศักดิ์แกแข็งเติบนะ ผมนี่นะว่าซั่นถามทำท่าเมาว่าซั่นโอ้ เจ้าเป็นคนในบ้านไหนล่ะพ่อใหญ่ โอ้เจ้าชื่อหยัง เจ้าชื่อหยังล่ะ โอ้เจ้าชื่อว่าหยังก่อ เจ้าชื่อว่าหยัง โอ้เพิ่นนี่โอ้เพิ่นมักกินเหล้า เอา อย่าถือคนบ้าอย่าซ่าคนเมาเมาเหล้าคนเมาเหล้ามาถวาย สังฆทานให้ผู้ใดโอ้ใครอยู่เอา อภัยโทษให้เพิ่นซะ ผู้เดียวเนี่ยผู้เดียวว่าซั่น พอดีอันเพิ่นป่วย ว่าปอบเข้าว่าซั่นไล่ปอบดูเฮ้ย ไล่ปอบดูเฮ้ยอาจารย์นี่อาจจะได้ซักเห็นแต่ได้ จัดพิธีกรรมไล่ปอบด้วย จัดเร็วๆจัดเร็วๆเอาไล่ปอบให้เบิ่งด้วยนั่นล่ะ เอ้ยอยู่ลพบุรี เสียงเซียมซีกูดูคาดเว้าว่ะ เสียงเซียมซีกูดู ได้ใบเที่ยวใดวะประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองบ่ พอดี เราเป็นจั่งใดดอกกูบ่รู้ดอก ไทบ้านเรา ลูกเต้าผู้ใด อยู่ในตอนเล่นไฮโลนะเฮ้ยนะ ตอนเล่นไฮโลวิชาเล่นไฮโลนะออลินตัน เรียนมาแล้ว ออลินตันสิต้องกลับเล่าก่อยก่อน หาเราตาย สิได้มอบโล่ทองคำให้เรานะ